บัดนี้การลองการล่ำมือนี้ถือว่ามือนี้เป็นห่าน ของโบราณของเฮาห่านโบราณแต่กี้มันสิเป็นจังซี่ละ อืม ล่ำสมัยแต่ก่อนสิล่ำสกปรกเด้เออมีแน่ละความดีความชอบความบ่ดีกับ กะสิลำสู่จังไดเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังบ้านอยู่อูนอนหมอลำทั้งสองนี่หมอลำคำเบือนกะสิบอกไปโลดดอกอยู่บ้านหนองไผ่ตำบลสะเกโพรงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์อันนี้พ่อแม่พี่น้องกะคงสิฮู้บัดนี้ลูกผัวขั้วก้นมีละไปเท่าปานนี้บ้า ขันบ่มีกับมันสิผู้ให้โพดเนาะ <laughs> ขันสิถามว่าได้จักคนบัดสิว่าจังสี่มันจะสิตอบถูก <laughs> กะบ่เว้าไปละบ่หันบัดนี้เฮาสิลำจังใดลำให้พ่อแม่พี่น้องฟังการร้องการลำเพิ่นว่าสมัยแต่ก่อนถามกันเด้เออมีลำมาอืมมีลำอยู่ มีลำไป คันลำมาเฮาสิกล่าวมาแต่ใสกล่าวมาตั้งแต่แผ่นดินทอห้อยไก่ต้นไม้ทอลำเทียนศาสนาบ่ท่านตั้งพุทธองค์บ่ท่านแต่งตั้งแต่หน้าโลกหมอเวกีบ่ท่านเกิดตั้งแต่กี้เพิ่นว่ามีแผ่นดินสองแผ่นแผ่นหนึ่งซ้ายอยู่เฝ้าเป็นเจ้าวารักษาแผ่นหนึ่งยิ่งอยู่เฝ้าเป็นเจ้าวารักษาต่อแต่นี้บางคนว่าได้มาอ่านคาถาให้แผ่นดินจอดกันพะนะได้มาเอากันเด้เออพอเอากันแล้วสมัยแต่ก่อนเพิ่นเอิ้นว่าแต่ก่อนนั่นก่อนก่อนคนเรายังโง่นะบ้านเมืองยังเป็นป่าเป็นดงทั้งนั้นมีผู้ใดเนี่ยมีพ่อใหญ่สาพ่อใหญ่นาพ่อใหญ่มาพ่อใหญ่กำตั้งแต่เฒ่าขาต่ำบ่ทันนำกันเป็น ไปหยังไปเอาฟืนกลางเว้นไปเห็นเล่นขึ้นไม่ทางผู้เมียเลยใส่ให้ผัวขึ้นเอาเล่นคันผู้เมียนั่งอยู่ลางเหลียวขึ้นไปเห็นของผัวเสียกจำแกนว่าแม่นใส่ผัวออกเจ้าสิตายสะดอกงีบลงงีบลงพะนะบัดนี้ให้ทั้งผัวมาเฝ้าถุงทั้งเมียกับประคืนผู้ผัวนั่งอยู่ลางเหลียวขึ้นไปถึงต้นไม้เห็นของเมียบาดจืนจืนว่าเป็นบาดขวัญฟันเจ้าก็สิตายคือกันลงมาถ้าแม่เฒ่า ถ้าแม่เฒ่าให้ใส่กันได้สมัยแต่ก่อนโง่หลายอันนี้เว้าสู่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นฟังบัดนี้จังมากล่าววางสิบสองศูนย์ตั้งวิญญาณยับเกิดจังว่ายับเกิดแล้วศูนย์นั่นเกิดน้ำองค์พุทโธเกิดซ้ำศูนย์เรามาตามทั้งสิบสองศูนย์โยเกิดมาม้วนพร้อมศูนย์หนึ่งว่าหายศูนย์สองว่าสอยศูนย์สามว่าละวิตละวีขั้นศูนย์สี่ว่ามาลำมาลอยศูนย์ห้าว่ามิดมีศูนย์หกว่าแต่กี่ศูนย์เจ็ดว่าแต่ก่อนศูนย์แปดว่าแต่ดังโอ้ยศูนย์เก้า ว่าแต่เดิม ศูนย์สิบว่ากลางหาวศูนย์สิบเอ็ดว่าเวหาศูนย์สิบสองว่าฟ้าเหล่ข้าวนั้นองค์พุทโธแก่ว่าว่าโยเกิดก่อนวิญญาณยับแยบนั่นตามกุนเกิดมาหน้าโลกหมออาเวกีบ่ท่านเกิดกระดุมพี่ยังบ่ได้รอหมออาบายนั่นบ่มีทั้งสิบหกสันฟ้าทั้งสิบห้าสันดินบ่มีไผแปลงแต่มานาสัมแต่ดินหินน้ำตาขึ้นบัวใหญ่ยังประท่านเกิดแต่ตะฟังเรื่องต่อไปแต่ก่อนได้ควงใหญ่ไผ่หนายังบ่มีผู้ผาเป่าแผ่นเป็นว่างสิบสองศูนย์เลยสางวิญญาณหยาบแยบวิญญาณหยาบเกิดขึ้นบานลำเมืองคือจึงเกิดอากาศกว้างล้มดวงตาขึงเลยเกิดหินตาขึงปทุมมาบัวแก้วบัวตาขึงเกิดแล้วสิบสองใบกับดอกกับสิบสองกีบสัมภาระยันใหญ่ยาวทั้งใหญ่เก้าพันโยชน์สังขยาล่วงสูงได้เก้าแสนโยชน์เก้าแสนโยชน์ตื่อที่ว่าทรงไขละมาในดอกบัวละพระธรรมพ่อตือพุทธาองค์ตัดไว้ทางม้วนพร้อมภาพมิยุกาบตะถึงเต็มพื้นภูมิใบใบบัวนั้นพันสอดตาขึงใบบัวนั้นแปดพันแปดหมื่นว่าตั้งหนาลึกตื่นไทยล่วงลำสำคัญในนานาในนานาในข้าวนั้นนั้นลวงแสนปีพระปาถมจังมีจากวิมานบนฝ่าละแต่เลยมาเข้าปทุมมาบัวอ่อนพระปฐมเกิดสอนนอนหันจือเอาขั้นปัสสาขั้นทละโยเจ้าลมหลวงเป็นพอขั้นอัสสาขั้นทานละโยเจ้าลมหลวงเป็นแม่ปทุมมาแดงแท่ตนเจ้าใหญ่สูงได้พันปีมาดมุงปทุมมาเนาอยู่บัวนั้นมีแปดหมื่นสี่พันพระปฐมอยู่หันเลียนลู่สองเองเลี้ยงบังดินหินฝ่ายังบ่มีพื้นที่ทั้งนานาทั้งสาวานรกมีใบสั่งบ่มีแต่สัตว์สิ่งนี้ สิ่งนี้ยังบ่แต่งแต่งตัวมีแต่องค์พุทโธพระปฐมเป็นเขาพระปฐมเลยเขาอภิญญากาแกสมาบัติแกกับพระองค์เขาสู่ซ่านจึงได้บันดาลไหนเป็นใบบัวกับเกิดเป็นแผ่นดินใหญ่กว้างบัวคำเหตุเสาทุกแรงส่งบัวเกิดเป็นดินดินเกิดจากดอกบัวท่านพระองค์ตัดไว้เฮาเด้อพอละจึงถือบัวไว้คุณสูงกว่าหมู่ก่อนสิตัดสลูเข้าขังเสียงเสียง อ่ะ ว่าไว้ซ้ำนี่สักก่อนล่ำไปดุนกับเมื่อยได้ล่ะ <laughs> อาญาลาวะเนี่ย ฮะ เอาหันนี่พ่อเข้าแล้วสันจอดลาดดวงไปนั่นเด้อสมดวงดอกไม้ในหันแห่งหลายนับนั่นนานับแต่อินท่าเจ้าน้องอยู่เมืองสวรรค์แต่งให้คนสำคัญสู่ชมผู้พื้นไผ่ละกะพาดุนนาพุทธองค์ลงปัวแต่พระพรนั่นข้างไว้ใส่กงกำมาลมมากรุ่นข้างอยู่คือนกคือนกคือนกประชาชนชาวไทยว่าพระองค์ทุกเดียวว่าพระองค์เศร้าเมืองว่าพระองค์ทุกเดียว
แต่ว่า นักมวยเขาสิเบิ่งต่ำๆนี่
แล้วฮานี่นับแต่อินท่าเจ้าเนาอยู่เมืองสวรรค์แต่งให้คนสำคัญสู่ชมผู้เพื่อนไผ่ละกะพ้องดุนนาพุทธองค์ลงโปรดเตนันดือว่าพระพ่อเจ้าขังไว้ใส่กงกำละมาลมมากรุ่นขังอยู่ขึ้นนกคือนกคือนกประชาชนเจ้าเมืองว่าพระองค์สุขรุ่นบ่มีไผเห็นหูในพระทัยของเพื่อนว่านั้นนาสิเกิดเหตุทนประการแท้อย่างใดสิทธัตถานั้นได้เข้าสู่วิวาหากับยะโสธรลาคู่ของปองสั่งละแต่ดุนนั้นได้ นั่นได้สิบสามปีเป็นเกตก็ได้ได้ลูกให้มาให้หนึ่งคนหนึ่งคนนั่นน่ะลูกผู้ตุนน้ำบาลาหุ่นกล่าวถึงอินท่าตุนอยู่บนสวรรค์ฟ้าย่านเตสิทธัตถาเจ้าลืมตุนมาออกบวชนักสนมมากเลยในเมียแล้วพระสิลืมพระอินท่าจังได้สั่งทูตมาหาทูตหนึ่งนั้นทูตหนึ่งนั่นล่ะคือทูตเทวดาจือจำเอาไว้สิมาสั่งหอนให้ในพระทัยของพระบาทชาติเกิดแก่เด้อเจ็บตายสิทธาละบ่หูสิวนมัวอยู่กาม
กูได้แต่ทำนอง
แมงเสดยมา
ได้แต่ทำนองก็
ก่อนมันบาน
เออเนื้อบ่ได้สัน
เออ
คิดผู้เดียวนี่ล่ะลำในประเทศไทยลำแบบนี้ หายาก
ลำแบบไหน
นี่แหละแบบนี้แหละ
แบบของเจ้าเนี่ย
เออ
เขาเห็นบ่ได้เนาะ
เออบ่ได้ต้องยาก ไปลำหม่องใดก็ว่าหม่องเดียวน่ะคนจำก่อนบ่ได้เด้
มันหอดใส่แล้วคอยลืมก่อนลำนะเด้
ฮอดไสตี
มา มาเงาไปเงา
เอากันนะ
บอกกระสิรับน้ำเจ้าละผ้าข่อยรับเมียงฟัง อีตา ติดเ
นั่น
โอ้ย
เอาเลยล่ะลูกศิษย์
นาบาก่อยลำนอเป็นบาดนี้ บาดนี้ฟังได้ยัง โอ้ยนะโอ้ย
โอ้ย
ก็ก็ไปน้ำเจ้าเนี่ย
สังวาน
พอใหญ่หัวล้าน
เออเต่าผมดก
เท่าผมดุก ระเบิง